สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกัน ในช anel นี้อีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยหน่อยนะคะ วันนี้นะคะแพรก็จะมาชวนทุกคนนะคะ เล่น Pick a Card อีกเช่นเคยนะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะคะ เลือกกองไพ่วันนี้เนี่ยจะมาในหัวข้อที่ว่า พญานาคที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ มีข้อความอะไรอยากส่งถึงคุณ ณ เวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่นะคะ ซึ่งจะมีให้คุณเลือกอยู่สามกองนะคะ หน้าไพ่เปิดไปแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะทำคลิปแบบรวดเร็วนิดนึงนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองนี้นะคะ กองที่สองนะคะ แล้วก็กองที่สามนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ แล้วก็ เลือกหน้าไพ่เลือกกองไพ่ที่คุณถูกใจมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ไปเริ่มกันที่ชาวกองที่หนึ่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งพญานาคราชที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ ลักษณะจะเป็นนาคสีขาว สีทองแล้วก็สีเขียวค่อนข้างชัดเจนโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ คุณได้ไพ่ยิปซีไทยเป็นนางสวาหะ พาลีพบนางมนโทนะคะ เป็นไพ่ Two of Cups นะคะ พิเภกเลือกข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของไพ่ทาโร่นะคะ คุณได้ King of Swords นะคะ Seven of Wands นะคะ The Emperor ไพ่เก้าถ้วย สามดาบ The Star หกไม้เท้านะคะ Temperance แล้วก็ King of Pentacles นะคะ อันดับแรกเลยสิ่งที่พญานาคอ่ะอยากบอกทุกท่านนะคะ หรือหลายๆท่านที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเอง อย่าเครียดมาก อย่าวิตกกังวลมาก ระวังโรคเครียดโรคนอนไม่หลับนะคะ เลือดลม ระบบน้ำในร่างกายของคุณนะคะ บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณเพิ่งผ่าตัดมานะคะ ฉีดสิวหรือว่าเป็นลักษณะโรคเรื้อรังที่มันเกี่ยวกับระบบ สืบพันธุ์นะคะ มดลูกนะคะ ระบบเลือด ระบบเลือดลมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ อาจจะมีจิตวิญญาณนะคะ เข้ามากระทบ กายสังขารของคุณนะคะ มีอาการหาวน้ำตาไหลบ่อยครั้งนะคะ ลักษณะเหมือนกับจิตใจแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ เหมือนลมเพลมพัดนะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบ เออเป็นลมเพลมพัดนะคะ มีอาการเหมือนหน้ามืด เหมือนจะวูบนะคะ แล้วก็เหมือนกับ ไม่เป็นตัวของตัวเองในบางช่วงนะคะ อันนี้ก็ให้สวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วก็ แผ่เมตตานะคะ เทวดาปกปักรักษาคุ้มครองนะ เพื่อนๆมีความ ความหวังภายในใจอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เป็นคู่ครองนะคะ คู่นาค คู่นาคนะคะ แพรรู้สึกเห็นในในไพ่ของ Two of Cups นะคะ ไพ่ของพาลีพบนางมนโท คุณได้เจอคู่ครองหรือคนรักในไม่ช้านี้หรือเจอแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องกับ ที่ทำให้คุณคิดหนักเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือคู่ของคุณก็ได้หลายๆท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มองว่ามีโอกาสที่ได้เจอนะความสัมพันธ์รักที่ ทำให้คุณมีความสุขกับเป็นเนื้อคู่ของคุณในไม่ช้านี้ถ้าใครยังไม่เจอนะต่างถิ่นแดนไกลนะเป็นคนลักษณะที่ตรงกับใจคุณนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไพ่ลักษณะนี้นะคะ มองว่าหลายๆท่านที่เลือกกองที่หนึ่งอ่ะมีคู่รักมีคนรักเป็นเป็นเหล่านาคเหมือนกันนะคะ เป็นพญานาคเหมือนกันที่ยังคงปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ แล้วก็ ยังรักแล้วก็เป็นห่วงคุณอยู่นะคะ อาจจะไม่ใช่ลักษณะของคนที่เป็นคู่รักก็ได้ มองเห็นเป็นเหมือนกับ อาจจะเป็นญาติของเรานะคะ เป็นญาติของคุณนะคะ แล้วก็เป็นห่วงสุขภาพของคุณ เป็นห่วงเรื่องของ สุขภาพจิตของคุณด้วย ชาวกองที่หนึ่งนะคะ มีอะไรที่ต้องเครียดต้องตัดสินใจนะคะ เรื่องงานก็ไม่หยุดไม่หย่อน ไพ่ King of Swords นะคะ เจ็ดไม้เท้าแล้วก็ Emperor ที่จริงชีวิตคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงแล้ว อยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะพอควรนะ สมแต่ ขอโทษนะคะ สมแก่ ฐานะบารมีของคุณแล้ว แต่มันยังมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่กำลัง กำลังรอคุณอยู่นะคะ และไม่ต้องห่วงพญานาคของคุณบอกว่าคุณตัดสินใจได้ และจะก้าวไปสู่ Emperor King of Pentacles นะคะ ทั้งมั่งคั่งร่ำรวยทั้งอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นที่ยอมรับ เป็นคนที่อยู่ในระดับที่สูงขึ้นกว่า เดิมแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและการใช้ชีวิตของคุณนะคะ แต่ช่วงนี้เขาอยากจะบอกคุณว่า หากคุณเริ่มต้นที่จะแก้ไขหรือพัฒนาส่วนไหนในชีวิตในช่วงนี้ให้ทำลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่าใส่ความวิตกกังวลลงไปในสิ่งที่คุณพยายามนะ พยายามเรื่องไหนชัดเจนเรื่องความรัก พยายามเรื่องไหนนะ ชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับการงานด้วยนะคะ แล้วคุณเป็น The Star The Star กับไพ่ หกไม้เท้าเนี่ย ความสำเร็จสมหวังนะคะ เป็นคนที่ popular เป็นคนที่ได้รับการยอมรับแล้วก็โดดเด่นในสังคม ที่คุณเข้าไปอยู่มากๆ แล้วก็ความรักความเมตตาเนี่ยมีให้คุณทั้งคนที่เป็นมนุษย์ทั้งคนที่เป็นขอโทษนะคะ ทั้งสิ่งที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะคะ แต่คุณจะต้องสัญญาแล้วก็รับปากกับเทวดาที่เป็นพญานาคของคุณนะคะ ผ่านหน้าไพ่ ที่ไพ่เห็นสามใบเนี่ย ขอโทษนะคะ ทั้งหกใบเลย คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่มันยังเป็นความวิตกกังวลน่ะ มันคือ ความวิตกกังวลภายในจิตใจในตัวตนของตัวเอง บางท่านอาจจะยังไม่กล้าแสดงออก บางท่านอาจจะรู้สึกว่า มันจะ มันจะมีความเป็นไปได้ในสิ่งที่คุณพยายามทำไหมนะคะ มันเป็นไปได้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ หากเพิ่งจะเริ่มต้นอย่าเพิ่งท้อนะคะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เขาอยากบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ คุณถึงจุดที่เนี่ย นั่งอยู่บนบัลลังก์ นั่งอยู่บนความสุขและความเพียบพร้อมแล้วเนี่ย ความทุกข์ใจใดๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าเรื่องที่มันเป็นเนี่ยศีลข้อสามด้วยนะ มองเห็นศีลข้อสามนะคะทุกคน <coughs> แล้วก็อุปสรรคที่เข้ามาตกกระทบเนี่ย มันทำให้คุณเศร้าหมองแค่ไหน มันก็จะทำให้คุณไม่สามารถจะไปต่อ นะคะ ในลักษณะนี้นะคะ ต้องระมัดระวังไว้ด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย เราผิดศีลข้อสามแล้วเนี่ย จะ จะแย่อะไรมากนะคะ แพรมุดพูดถึงหมายถึงว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งนั้นให้มันเป็นสิ่งที่ดีได้ ถึงแม้ว่ามันเป็นกรรมนะคะ อย่างเช่น ศีลข้อสามนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ สามารถจะเปลี่ยนกรรมให้เป็นในส่วนของ เรื่องที่ดีได้ไหม เรื่องที่ดีได้นะคะ ความรักแท้ ความรักบริสุทธิ์ ไม่จำเป็นต้องมีความทุกข์กับมัน แค่เราไม่จำเป็นต้องครอบครองใครนะคะ ทำสิ่งดีๆให้กันและกัน พอชาติภพหนึ่งที่ได้เรากลับมาพบกัน วันหนึ่งอ่ะ เขาอาจจะเป็นคู่ของคุณในอดีตชาติก็จริง นะคะ แต่ปัจจุบันน่ะ เขาเป็นของคนอื่น เลเวลนี้นะ หรือนะคะ คุณอาจจะถูกกีดกันความรักจากคู่ที่เป็นหน้าของคุณ จึงทำให้ยังมีความทุกข์กับสิ่งนั้นอยู่นะคะ ความรักไม่ใช่ความทุกข์ ที่จริงเราสามารถจะเปลี่ยนให้ความต้องการของเรานั่นแหละ ที่มันจำกัดว่าเออมันทุกข์นะคะ เปลี่ยนความต้องการ เปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองให้มันเป็นอย่างอื่นได้นะคะ แล้วก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ คุณต้องถ่ายเทความรู้สึก ถ่ายเทจิตใจนะคะ ไพ่ Temperance ให้เข้าใจ เข้าใจ โลกใบนี้ให้มากขึ้นได้แค่ไหนนะคะ คุณจะเป็น King of Pentacles ที่สมบูรณ์แบบมากๆ มีทั้งเงิน มีทั้งทอง มีการทั้ง เขาเรียกว่าได้ใจ ได้สิ่งดีๆที่ครอบ เหมือนได้ครอบครองหัวใจคนด้วยอะในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครโดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารนะ ต่างชาติต่างแดนนะคะ หรือว่าการเดินทางไกล การโยกย้าย การเพิ่งจะเริ่มต้นฝ่าฟันสู้อุปสรรคในลักษณะไหนนะคะ มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จแล้วมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่พญานาคที่ปกปักรักษาคุณอยากบอกคุณนะคะ แล้วอีกเรื่องนึงชาวกองที่หนึ่งนะคะ พี่เพกเลือกข้าง King of Swords นะคะ คุณกำลังลังเลในเรื่องไหนอยู่หนักแน่นให้มาก เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองไม่ใช่เชื่อมั่นศรัทธาต่อคำพูดคำเป่าหูนะคะ หรือว่าสิ่งที่คนอื่นเขาชี้นำแล้วยัดเยียดให้กับคุณ เพราะว่าวันหนึ่งที่คุณเดินทางผิดคุณจะรู้ได้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการแต่ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ตัวตนของคุณสิ่งที่คุณทำได้เท่านั้นและสิ่งที่คุณมีความสุขกับมันเท่านั้นที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับคุณในอนาคตไม่ใช่สิ่งที่ คนอื่นเขาอยากให้คุณเป็นและคาดหวังในตัวของคุณนะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวกองที่หนึ่งก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ ใครที่เลือกกองสองนะคะ มาฟังคำทำนายของคุณนะคะ วันนี้ พญานาคราชที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ มองว่าจะเป็นลักษณะพญานาคตระกูลสีดำนะคะ ตระกูลสีดำเช่นพญาอนันตนาคราชนะคะ พญานาคองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็ในตระกูลของกันหาโคตมะนะคะ อยู่ในถ้ำอยู่ในป่าเขานะคะ หรือว่าพญานาคที่อยู่ตามลำห้วยนะคะ เทือกเขาในถ้ำนะคะ และเป็นในส่วนของพญานาคสีเขียวแล้วก็สีขาวด้วยนะคะ มีสีรุ้งด้วยนะคะ ใครที่นับถือพญานาคสีรุ้งนะคะ กองที่สอง ข้อความที่เขาอยากฝากบอกถึงชาวกองที่สองนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูมาดูตัวตนมาดูลักษณะที่ เป็นบุคลิกภายในของคุณก่อนนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นชัดเจน คุณเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูดูหน้าอ่อนกว่าวัยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ อาจจะเป็นคนที่ หลายๆท่านนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะ อาจจะหน้าตาแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เพอร์เฟกต์มากหรอก แต่แต่งตัวแล้วก็บุคลิก แล้วก็นิสัยนะทำให้คุณดูแบบ ดูสง่างามมากๆอ่ะ แล้วก็ดูแบบเป็นคนที่แบบ เพอร์เฟกต์สำหรับใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่บางท่านคุณก็หน้าตาดี หน้าตาดีแล้วยังแต่งตัวดีอีกนะคะ เป็นที่ยอมรับในสังคมที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องนะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะ จิตใจดีนะคะ แล้วก็เมตตา เมตตาธรรมมากๆนะคะ อาจจะ อืม เนี่ยมีความเที่ยงธรรมนะคะ มีการรู้จักใช้หลักเหตุผลต่างๆ ใน ในส่วนของการปฏิบัติในส่วนของธรรมะนะคะ แล้วก็เนี่ยการ ยึดถือยึดมั่นในหลักของครูบาอาจารย์ มาประกอบการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ นำ นำหลักการเหล่านั้นมาประกอบการดำเนินชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็คุณกำลังจะประสบความสำเร็จบางคนนะคะ ถึงขั้นมีเงินมีทองนะ มี อนาคตที่สดใสมากๆนับจากนี้นะคะ อยากมีข้อความถึงคุณว่าช่วงนี้นะคะ ลูกพูดอะไร ให้พูดในสิ่งที่เป็นมงคลนะคะไพ่ใบที่สองนะคะเขาอยากบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความเถียงตรงนะในความคิดในการตัดสินใจของตัวเองแล้วคำพูดของคุณก็ค่อนข้างตรงด้วยนะคะบางครั้งการที่คนอื่นเขาฟังในสิ่งที่คุณไม่ได้คิดอะไรอาจจะทำให้เข้าใจผิดแล้วช่วงนี้นะคะหากทำอะไรก็คิดให้มากแล้วก็พูดให้น้อยที่สุดนะคะเงียบให้มากที่สุดตั้งใจทำในสิ่งที่ จำเป็นจะต้องทำก่อนนะคะอย่าเก็บเอาความทุกข์ความวิตกกังวลมาจาก การที่ไปรับรู้เรื่องราวต่างๆของบุคคลอื่นนะคะประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นความหมายในในสองนัยยะนะคะเพราะว่าพิธีล้มหอกมุขศักดิ์กับทศกัณฐ์เจรจาพาลีนะคะพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดจาได้เงินได้ทองได้งานได้ความเจริญนะคะสิ่งไหนที่ไม่ควรพูดช่วงนี้ให้ชาวกองที่สองมีสติให้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วคุณจะผ่านวิกฤตไปได้วิกฤตกลายเป็นโอกาสครั้งสำคัญทำให้คุณได้เกิดนะได้เกิดและแจ้งเกิดเจริญเติบโตนะคะในหน้าที่การงานนะใครที่ต้องการจะเปิดกิจการขยายธุรกิจนะคะหรือว่าต้องการที่จะรับช่วงต่อ ภาระหน้าที่อะไรบางอย่างของครอบครัวก็เป็นไปได้เป็นไปในทิศทางที่ดีหรือว่าคุณจะไปเจรจาหาหุ้นส่วนนะคะหรือว่าการค้าการทำมาหากินอาจจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับคุณนะคะคุณจะมีโอกาสที่มีเงินเข้ามาสะพัดมากยิ่งขึ้นแต่อาจจะต้องเหนื่อยนะคะเหนื่อยยังไงนะคะก็ยิ่งจะประสบความสำเร็จเป็นในลักษณะนี้นะคะบางบางคนบางท่านนะคะพญานาคของคุณมาสื่อบอกคุณในเรื่องของความฝันนะคะอาจจะไม่ใช่เป็นในเชิงของคำพูดที่มาเตือนคุณนะบางทีก็โผล่มาแบบว่ามาจ้องหน้าหรือมาหยิบยื่นอะไรให้คุณเป็นเชิงลักษณะให้คุณเนี่ยนำไปพิจารณาว่าสิ่งไหนที่คุณควรจะแก้ไขหรืออะไรจะเกิดขึ้นกับคุณล่วงหน้าคุณสามารถจะสื่อจิตถึงพระองค์ท่านได้นะคะเราไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณอาจจะบูชานับถือพญานาคอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่า บางท่านอ่ะบางท่านยังไม่รู้เลยอ่ะว่าคุณคุณมีพญานาค แต่ตระกูลไหนที่ปกปักรักษาคุ้มครองนะขอบอกว่าเป็นพญานาค ในตระกูลที่ในระดับที่สูงนะคะในตระกูลที่ใหญ่นะคะไพ่ทอร์แฟนนี้นะคะ รับรู้เสมอนะคะแล้วพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะแล้วก็รู้สึกได้อีกอย่างหนึ่งว่าคุณร้องขออะไรแล้วเนี่ยคุณมักจะได้สิ่งนั้น หลายท่านทำเป็นกิจวัตรหลายท่านเข้าใจเลยว่าสิ่งที่ทุกวันเนี่ยคุณประสบความสำเร็จสิ่งที่มันเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นมาจาก อะไรที่มันพิสดารพิสดารอ่ะคุณรู้เลยว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่คุณต่อรองหรือสิ่งที่คุณเรียกร้องหรือขอพรมาแล้วคุณได้รับสิ่งนั้นนะคะอันนี้ชัดเจนมากเขาอยู่กับคุณและปกป้องคุ้มครองคุณเสมอนะคะอาจจะลักษณะดุดุหน่อยแล้วอยากจะเตือนคุณในเชิงที่เป็นลักษณะของสิ่งที่คุณไม่ควรทำนะคะพญานาคของคุณค่อนข้างดุนะคะ อยากให้คุณใช้คำพูดไปในทิศทางที่ดีนะคะ ยิ่งจะส่งเสริมอำนาจบารมีของคุณชาวกองที่สองโดดเด่นมากๆนะคะ ที่จริงแล้วหน้าไพ่ใบแรกคุณคือพลบอะมันคือมันหมายถึงการยังเป็นรอง การยังไม่ถึงที่สุดแห่งความสำเร็จ หรือว่าการที่จะต้องเป็นสองรองผู้อื่นอยู่ นะในชีวิตอยู่ร่ำไปนะคะ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดในเรื่องหน้าที่การงานหรือความสำเร็จเท่าที่ควรอยู่ในระดับที่ มันยังไม่สุดยังประสบความสำเร็จได้อยู่ คุณจะไปถึงจุดนั้นนะไพ่เดอะสตาร์นะคะ แล้วก็ไพ่สิบเหรียญนี้นะคะ ความเมตตาอ่อนโยนนะความดีงามของคุณนั่นแหละที่ทำให้คุณน่ะชักนำสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตนะคะไพ่แปดไม้เท้าเนี่ย Lover กับแปดไม้เท้านะคะ บ่งบอกเลยว่าคุณขอร้องขอพรอะไรจากเบื้องบนแล้วเนี่ยจะมาแบบกระทันหันมาแบบรวดเร็วนะคะแล้วก็มาในชนิดที่ว่าคุณไม่ทันตั้งตัวก็มีหลายท่านที่เลือกกองที่สองเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่มาจาก พญานาคที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณเช่นเดียวกันนะคะเขาดูเหมือนว่าคุณจะมีพญานาคที่เป็นคนรักอยู่นะในอดีตชาติข้ามภพข้ามชาตินะคะแล้วก็มีพญานาคที่เป็นเหมือนกับแม่แม่ซื้อนะคะแม่ซื้อพ่อซื้อหรือเป็นลักษณะของ เด่นชัดเลยอะว่าคนที่เขารักคุณแล้วก็ยังถือถือความ ความรักความเมตตาความอบอุ่นที่เขาเคยมีกับคุณน่ะบางท่านอาจจะฝันบ่อยๆว่าตัวเองไป ไปดินแดนพญานาคนะคะแล้วสังเกตว่าเอาเราอาจจะได้นอนหนุนตัวของนาคหรือ เห็น ลำตัวของพญานาคอะมาขดอยู่ รอบตัวคุณในลักษณะนี้ก็ได้นะคะแล้วคุณจะรู้สึกสบายใจเวลาที่ที่คุณนอนอยู่บนตัวเขาหรือว่าอยู่ใกล้ๆเขาหรือมีเขาเป็นบริวารมาช่วยเหลือคุณก็ได้ในลักษณะนี้นะมันอาจจะเป็นความฝันหรือมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ที่คุณนะแพรมองว่าคุณอาจจะพิสูจน์แล้วแหละว่า มันไม่ใช่มันไม่ใช่ธรรมดามันไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองนะทางกองที่สองจะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอกาสคุณครั้งนี้นะคะมันอยู่ที่คุณจะเด็ดขาดกับการตัดสินใจคุณจะเด็ดขาดและมั่นคงในสิ่งที่คุณทำมากแค่ไหนอย่าเหลาะแหละอย่าโลเลนะคะแล้วก็หาเวลาพักผ่อนนอนหลับหาเวลาที่จะดูแล ใส่ใจนะสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณบ้างนะคะอย่ามัวแต่นึกถึง เรื่องของตัวเองอย่ามัวแต่นึกถึง สิ่งที่ มันเป็นความต้องการของเราเพราะว่าปัจจัยหลักของการที่เราประสบความสำเร็จบางครั้งน่ะมันต้องมีคนอื่นอยู่ในสถานการณ์นั้นกับเราด้วยนะคะรักแล้วก็เมตตา พ่อแม่พี่น้องคนที่อยู่ใกล้ชิดของคุณให้มากขึ้น บุญกุศลตรงส่วนนั้นจะหนุนนำให้งานคุณราบรื่น หรือว่าอุปสรรคของคุณมีการแก้ไขแบบอภินิหารนะคะ นี่คือข้อความพิเศษจากพญานาคถึงคุณนะคะ แล้วก็เขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็รักคุณเมตตาคุณเหมือนลูกศิษย์ลูกหานะคะ เหมือนลูกเหมือนเต้า แล้วก็บางส่วนเป็นคนรักของคุณนะคะ เป็นคนที่เมตตาคุณ แล้วก็ อีกลักษณะหนึ่งเป็นบริวารที่ที่ยังมาวนเวียน อยากมาปกป้องดูแลคุณ แล้วเขาก็เป็นนาคเหมือนกันนะคะ สำหรับชาวกองที่สองก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สามนะคะ เพื่อนชาวกองสามนะคะ หน้าไพ่ของคุณนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ พญานาคที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ เป็นพญานาคสีทองแล้วก็สีเขียวนะคะ มีมี มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นพ่อปู่ พ่อปู่นาคราชนะคะ หรือว่า ฤาษีนาคราชนะคะ ฤาษีนาคนะ นาคที่เป็นฤาษีก็ได้นะ หรือเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่ด้วยนะคะ พระสุรัสวดีนะคะ เป็นเทพธิดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณเนาะ เป็นเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ หลายท่านก็อาจจะเป็นสายพระแม่ท่านอื่นก็ได้นะคะ เป็นพลังงานในลักษณะนี้นะคะ เป็นพ่อแก่นะคะ พ่อแก่พ่อปู่ฤาษีนะคะ มียักษ์กุมภัณฑ์ด้วยนะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มี มีบารมีสูงส่ง พระสุรัสวดีมองในแง่ของ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างดี ขอร้องขอพรอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จหากเป็นไปในทิศทางที่ เกื้อหนุนนะ ในเรื่องของคุณงามความดี เพื่อนๆจะได้ชนิดที่ว่าไม่เชื่อเลยว่าได้มาเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้มาเพราะว่าการร้องขอที่ทำให้มีโอกาสดีๆในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนรักสวยรักงาม เป็นคนที่ ดูเผินๆนะคะ อาจจะไม่ ไม่ได้จริงจังใส่ใจอะไร แต่เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากๆ แล้วก็มี มีพลังงานของความคิดการตัดสินใจที่บุคคลอื่นนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบใช้สมองปัญญาได้อย่างชาญฉลาดในการตัดสินใจอย่างคุณ อย่างคุณได้เลยทีเดียวนะคะ เป็นคนรอบรู้ เป็นคนชอบศึกษานะคะ ศึกษา รายละเอียดต่างๆ หรือนะคะ ชอบศึกษาธรรมะก็ได้ในลักษณะนี้นะคะ รู้สึกได้ว่ากองนี้คุณอาจจะมีพันธสัญญาในการรับปากอะไรบางอย่างกับพญานาคของคุณหรือเทวดาของคุณนะ มันเป็นเรื่องการทำหน้าที่ที่มันเป็นการต่อรองจากการร้องขอของคุณก็ได้ นะคะ หรือว่าเป็นหน้าที่อะไรบางอย่างที่คุณตั้งใจไว้ว่าเอออยากจะทำ อยากจะทำให้มันดีที่สุด ทำ ทำ เพราะว่ามันเป็นพรสวรรค์ของคุณที่ติดตัวมาก็ได้นะคะ เอ่อ มันเป็นการสร้างอะไรดีๆให้กับ กับโลกใบนี้ หรือว่ากับเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกประมาณนี้ชาวกองที่สามนะคะ สิ่งที่ พญานาคของคุณอยากจะบอกกับคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะละเลยการปฏิบัติ หรือว่าอาจจะไม่ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ อาจจะได้ไม่ไม่พยายามในการ ปฏิบัติสักเท่าไหร่นะคะ มองว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็นนะ การตัดสินใจเรื่องอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเหมือนกับบ่วงกรรมที่ปิดกั้นคุณอยู่ แล้วเป็นเลเวลของ เขาเรียกว่ากรรมหนักนะคะ หรือจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งคือ มันจะเนื่องด้วยบุญหรือเนื่องด้วยกรรมที่มันปะปนกันน่ะ อย่างเช่นตัวอย่างหน้าไพ่ที่มาเห็นชัดเจน The Fool The Lovers นะคะ แล้วก็ไพ่ แปดเหรียญน่ะ คุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์คล้ายๆกับชาวกองที่หนึ่งนะ คือมันเหมือนกับบ่วงเวรบ่วงกรรมที่ต้องมาเจอคนนี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้ทำให้การปฏิบัติของคุณเนี่ย มัน มันอ่อนลงนะ หรือว่ามันยังไม่ ไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็มันเป็นการ เป็นการทดสอบคุณอย่างหนักก็ได้นะคะ แต่มองว่า เอ่อ พญานาคของคุณน่ะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ แต่อยากให้คุณน่ะ ให้คุณปฏิบัติให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าเครียดวิตกกังวลนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องพักผ่อนนอนหลับให้เป็นเวลานะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นการเสี่ยงณเวลานี้นะคะ เสี่ยงในเรื่องของความสัมพันธ์ เสี่ยงในเรื่องหน้าที่การงานที่มันเป็นอุปสรรค หรือบางคนเนี่ย มีปัญหาเรื่องการเงินค่อนข้างชัดเจนนะคะ วิธีแก้ไขปัญหามันจะมีทางออกให้คุณมาได้เรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ The Fool นะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ ถึงแม้ว่าคุณไม่อยากที่จะทำ คุณก็จำเป็นที่จะต้องทำนะคะ แต่ยอมรับไว้อย่างหนึ่งว่าการตัดสินใจนั้นมันจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่เป็นผลกระทบ นะกับเราในภายภาคหน้านะคะ ถ้าทำได้ สิ่งที่จะต้องทำตรงนั้นน่ะ ให้มันเป็นในทิศทางที่ดียังไงนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าคุณ คุณมีปัญหาเรื่องรักซ้อน เรื่องรักสามเศร้านะคะ คุณตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใคร หรือตัดสินใจไม่ได้ว่าจะจบความสัมพันธ์ได้หรือไม่อย่างไรนะ ความรักมันไม่ใช่ความทุกข์นะคะ คือเราสามารถที่อยู่กับมันได้ โดยเปลี่ยน เปลี่ยนความต้องการของเรานะคะ เปลี่ยนเป็นความเมตตาที่ ไม่มีวันหมดในชนิดที่ไม่ ไม่จำเป็นต้อง ให้ ให้ใครมาเป็นอะไรหรือกำหนดอะไร ที่คนคนนั้นจะต้องเป็นนะคะ คือ ทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถจะรักกันได้หมด อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ เป็นคนที่อยู่ในความลับเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นเพื่อนกันนะคะ หรือว่ามีครอบครัวนะคะ ก็ใส่ใจรักครอบครัวให้ดีค่ะ คนที่เป็นมือที่สามแล้วเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ มันจะต้อง คืออุปสรรคมันจะต้องไม่มาก คือมันจะมีวัน วันหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันแก้ไขไปได้ในทางที่ดี แต่ว่าคุณจะต้องไม่ ไม่ ไม่เสี่ยงชีวิตหรือเสี่ยง เสี่ยงโอกาสอะไรต่างๆของตัวเองอะ เพื่อที่ เพื่อที่จะทำร้ายคนหมู่มาก เพื่อที่จะทำร้ายคนอื่นหรือคนในครอบครัวของคุณนะคะ รักต้องห้ามมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องรัก หรือรักต้องห้ามมันไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องเสี่ยงมาตัดสินใจเลือกใครสักคน เราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้โดยสถานะที่มันอาจจะเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนกันก็เป็นคู่แท้เป็นคู่บารมีกันได้นะคะ อยู่ในลักษณะของการเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ณ ที่นี้นะคะ คือมัน มันต้องเป็นการตัดสินใจที่ ที่ไม่ทำร้ายใครอ่ะ แล้วก็ไม่ทำร้ายตัวคุณเองด้วย ที่จริงแล้วเนี่ย ปัญหาต่างๆ คุณไม่จำเป็นต้องเสี่ยง แค่คุณมีวิธีคิดให้มัน มันเป็นไปในทิศทางที่ดีอ่ะนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เขาเน้นให้คุณน่ะ ศึกษาธรรมะ ฟังธรรมนะคะ ในเรื่องข้อความต่างๆที่เป็นคำพูดหรือเสียงที่คุณได้ยินน่ะ มันจะช่วยเยียวยาจิตใจของคุณได้เป็นอย่างดี พี่เพกถูกเนรเทศ คุณมีปัญหาเรื่องการเงินการงานที่อาจจะจบ จบมาแล้วว่าอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็ได้นะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงที่พระรามได้สอน คุณจะได้โอกาสใหม่ ได้งานใหม่ ได้ ได้ค้นพบพรสวรรค์ใหม่ๆในตัวคุณที่ทำให้ หน้าที่การงานความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยไหลมาเทมาหาคุณ เพราะไพ่ปิดท้ายเป็น King of Pentacles โอกาสดีๆในชีวิตกำลังมานะคะ ให้คุณสู้ต่อพยายามนะคะ ไพ่แปดเหรียญนะคะ สิ่งที่ทำอยู่วันนี้มันเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่ทำอยู่วันนี้มันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่มันมีวันนั้นเกิดขึ้นสำหรับคุณแน่นอนนะคะ ไพ่แปดดาบกับไพ่ Seven of Swords นะคะ อย่าละทิ้งความพยายามของตัวเองอะไรที่ปิดกั้นคุณอยู่ รู้ไว้เลยว่าองค์เทพของคุณช่วยเหลือคุณอยู่ คุณสามารถที่ทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปได้ แล้วก็เป็นทางสว่างให้กับตัวคุณเองได้ ไพ่หกเหรียญ คุณจะได้รับพรให้มีโอกาสดีๆในชีวิตเข้ามา มีโอกาสแก้ไขเปลี่ยนแปลงอุปสรรคต่างๆ นับจากนี้นะคะ ยึดถือยึดมั่นต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระรัตนตรัยนะคะ เขารักและก็เมตตาคุณ คุณจะเป็นบุคคลที่ใครๆอยากเข้าหา ใครๆอยากมี ปฏิสัมพันธ์นะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ชักจูงเงินทองเข้ามา ชักจูงความสุขความสมหวังในรูปแบบต่างๆเข้ามานะ ไม่ต้องง้อความรักฉันชู้สาวก็ได้หลายๆท่านที่คุณเป็นคนโสดนะคะ แล้วก็ไพ่ อื้อหือ ไพ่เหรียญขึ้นเยอะมากเนี่ย คุณ คุณจะได้โอกาสดีๆนะคะ รุ่งเรืองมั่นคงในชีวิตนับจากนี้นะคะ สำหรับชาวกองที่สามก็มีเท่านี้นะคะ